ไม่อยากรับบทกูผัวมีเมียตบอย่างนี้ไหมแล้ว
คือรู้สึกเหนื่อยกับการแสดงแบบเนี้ยจริงๆเหมือนแบบ คือมันเหนื่อยกับละครแบบแย่ง
แย่งกันไปแย่งกันมา
กันไปแย่งกันมาชู้สาวแย่งนู่นแย่งนี่โอ้ยตบตีแย่งชิงอะไรเงี้ยค่ะแบบรู้สึกอิ่มตัวแล้วอะค่ะแล้วก็รับบทแบบนี้มาพักหลังมันก็ติดติดกันนะเนาะก็คนไทยเขาชอบดูอะไรแบบนี้แต่คุณมัมก็เหนื่อยที่จะแสดงแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยอยากเล่นอะไรใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่าถ้าใน Netflix เป็นบทโรคจิตเหรอ
โรคจิตเล่นโอ้นี่ชอบ
ได้
น่าเราจริงจังมากเลยอะ
คือชอบเหมือนแบบอยากเล่นอะไรที่มันท้าทายกับตัวเองบ้างใหม่ๆกับตัวเองบ้างได้ฝึกฝนไปในทางอื่นบ้างอะไรเงี้ยค่ะอย่างแบบ หลายหลายคนก็ดูซีรีส์ Netflix ใช่ไหมก็จะมีอะไร Queen of Gambit หรือว่าอะไรอ่ะ มีหลายเรื่องเลยอย่างเงี้ยเราก็อยากจะแบบทำอะไรแบบใหม่ๆเหมือนคนอื่นเขาบ้างอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสเนาะ
ตอนนี้มีติดต่อมาบ้าง
อย่างสัมเออมี
เออไม่
พี่พลอยมีติดต่อมาบ้างยัง
ติดต่อไหม
มีติดต่อมีแต่ดราม่าเต็มเลยตอนนี้ <laughs> ไม่หมายความว่าตอนละครนะคะแต่ว่ายังได้มีบ้างค่ะก็ยังดูอยู่แต่ส่วนมากจะมาแบบแนวแบบดราม่าพอเลยตรงช่วงนี้ขอเบรกดราม่าก่อนอะไรเงี้ยมันเหนื่อยมาหลายปีแล้ว
และงานด้านอื่นๆอย่างพิธีกรอย่างเงี้ย
อย่างงานพิธีกรเนี่ย
<laughs> ค่ะอยากทำพิธีกรแต่ไม่มีใครจ้างเลย <laughs> อยากทำพิธีกรค่ะก็ยังเปิดรับตรงนี้อยู่ถ้าใครสนใจก็ว่างนะ <laughs> ติดต่อคุณโน้ตได้เลยค่ะ
แนวไหนไป
วาไรตี้งานบันเทิงอย่างเงี้ยครับพี่
จริงๆก็อยากจริงๆก็อยากฝึกฝนนะคะเป็นคนบันเทิงก็อยากอ่านข่าวบันเทิงอยู่แล้วเพราะว่ามันน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่พออยากทำงานอะไรที่มันแบบเชิงบวกเชิงสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยไม่แบบไม่กัดจิกคนอื่นไม่ไปทำร้ายคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเชิงสร้างสรรค์เชิงแบบสนุกอะไรเงี้ยวาไรตี้อะไรเงี้ยอยากทำถ้ามีโอกาส
คุณมัมคะถามเรื่องความโสดหน่อยค่ะวันก่อนเห็น
ค่ะ
วาเลนไทน์คืออะไรครับวาเลนไทน์
ประกาศ
ก็โสดไงคะ
เดินแบบเดินเหงาเหงา
ใช่เราก็บ่นไปเรื่อยกิ๊บกุบอะไรอย่างงี้
เขาเรียกแมนแมนเนาะ
<laughs> แมนๆจับเองหายเองได้ใช่ค่ะ
ตอนนี้เหงาตอนนี้เหงามากไหมครับพี่พลอย
ตอนนี้หายเหงาแล้วค่ะ เพราะว่ามันก็พักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็แบบ ไม่รู้ฮะโนตาโตฮะแม่พูดได้หรือไม่ได้ ฮะ
ละครเริ่มแล้วค่ะ
อ๋อละครเริ่มแล
พี่พี่จ๋าละค้รเริ่มแล้วค่ะ
ว
ตอน
คือตอนนี้โสดเนาะ
อ่ะอันนั้นนิดนึง
อันนิดนึงนิดนึง
ตอนนี้โสด ก็มันผ่านมาช่วงเวลาหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าพลอยเองก็ไม่ได้แสดงออกอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันผ่านมาพักหนึ่งแล้ว เพราะว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบพีคมากนะคะ ถ่ายละครสองเรื่องเพลิงนางด้วยเลยาด้วยเราก็ต้องรับผิดชอบตัวเองค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยก็เลยจะแบบเก็บไว้คนเดียว ไม่มีใครรู้ไม่มีใครอะไรจนวันหนึ่งพลอยคิดว่ามันก็ผ่านมาแบบ นานพอสมควรแล้วพลอยคิดว่าพลอยพร้อมแล้วที่พลอยจะบอกว่าstatus เราตอนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ก็เลยคิดว่าก็บอกไปดีกว่าแต่ว่าเพราะว่าวันหนึ่งคนก็คงถามว่าเป็นไงบ้างอะไรยังไงคนก็ถามอยู่เรื่อยๆแต่พลอยคิดว่า วันนั้นพลอยยังไม่พร้อมก็เลยไม่ได้พูดอะไรอะไรเงี้ยค่ะแต่วันนี้นะวันที่พลอยแบบทำใจได้แล้วแบบเดินหน้าต่อไปแล้ว delete ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าพร้อมที่จะบอกทุกคนว่าเราเป็นยังไงบ้างแค่เนี้ยค่ะ
โสดสวยๆพร้อมหรือยังคะ
คะไม่พร้อมค่ะก็คง
พร้อม
เป็นคนเปิดใจคนค่อนข้างยากอะแต่ไม่ได้เรื่องมากนะคะแต่ว่าก็ ก่อนหน้าที่จะคบคุณอเล็กซ์นี่ก็โสดมา4 ปีเนาะไม่มีใครเลยก็คิดว่า พอมันครั้งนี้แล้วพลอยคงไม่อนุญาตให้ใครมาทำให้พลอยเจ็บอีกแล้วน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอแล้ว <laughs> พอแล้วแต่ว่าก็ไม่เข็ดนะคะเราจะมีความรักเรื่อยๆแต่พูดเลยว่าจะไม่อนุญาตให้ใครทำให้เราเจ็บอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะ
ก็อยู่แห้งๆอย่างนี้ไปก่อนค่ะ
<laughs>